คุณทำแบบนี้ทำไม คุณต้องการอะไรเหรอ ฉันไม่ทำอะไรให้คุณหรอกนะ
เดี๋ยว ใจเย็นสิ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ ผมตอบไม่ทัน พี่ได้บอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าผมกับเขาเป็นอะไรกันนะ
เขาบอกฉันละ ฉันก็เข้าใจดีเรื่องรสนิยมของเขากับไอดีของคุณสองคน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่คุณต้องมาแบล็กเมล์ฉันด้วย มันเกี่ยวอะไรกัน
เกี่ยวอะไรหรอ มันเกี่ยวอะไรนะ ผมอยากให้คุณเลิกกับพิษ ผมต้องการพิษกลับมา แล้วถ้าไม่มีคุณเนี่ย ป่านนี้พิษคงกลับเบอร์ลินกับผมแล้ว
แต่คุณกับพิษเลิกกันแล้วไง พิษเขาเลือกฉัน คุณก็ต้องทำใจนะ
แน่ใจเหรอว่าพิษเลือกคุณอะ แต่พิษนี่เขายังมาหาผมที่บ้านอยู่เลยนะ แต่คุณห้ามไปบอกพิษว่าผมเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังนะ คุณต้องหาข้ออ้างในการเลิก เรื่องอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับผม อย่างเช่น คุณเบื่อแล้ว คุณเอียนแล้ว อะไรก็แล้วแต่
คุณจะบังคับให้ฉันทำแบบนี้ไม่ได้
หรอไม่ได้จริงๆหรอ ถ้าคุณไม่ทำเนี่ย ผมก็จะปล่อยคลิปลงใน Twitter เนาะ พ่อเลี้ยงสุดหล่อของดีไซเนอร์แสนสวย ที่กำลังจะมีคอลเลกชันว่าด้วยเรื่อง รักแท้ของครอบครัวใช่ไหม คงฉาวมากแน่ๆเลยเนาะ คนของไปพูดกันเยอะอะ คอลเลกชันก็พัง family ก็พัง อยากรู้จังว่า สาวแสน perfect อย่างอีฟเนี่ยเขาจะรับมืออย่างไร ก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะ ว่ามันคุ้มไหมถ้าเกิดว่า จะเอาครอบครัว การงาน ที่จะไปแลกกับผู้ชายที่รู้อยู่แล้ว ว่าเขานอกใจ
เล่นสกปรก
อย่าถือสากันเลยนะ เพื่อคนที่เรารักแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำทุกอย่างอยู่แล้วอะ หรือว่าเธอจะไม่ทำ